สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ กับเหรียญหันข้างห่วงเชื่อมรุ่นแรก รุ่นทองปาฏิหาริย์ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาการันตีนะฮะ เนื้อเงินในลัง 2 เหรียญนะครับ เราได้ลุ้นนะครับ เนื้อทองคำฝังเพชรด้วยนะครับ ลุ้นว่าจะมาในลังไหนนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะฮะ ทั้งหมดประมาณ 100 ลังนะครับ หรือประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ ก็สมทบทุนให้กับหลวงพ่อทองนะครับ ร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เสนาสนะนะฮะ ถาวรวัตถุต่างๆนะครับ ภายในวัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็งานการกุศลนะครับ ตามที่หลวงพ่อทองท่านเห็นสมควรครับนะฮะ ถ้าจะพูดถึงเหรียญหันข้างเนี่ย เป็นเหรียญพิมพ์นิยมนะครับ แล้วนี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วย หลายท่านที่เล่นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ท่านจะเห็นว่าเหรียญห่วงเชื่อมหันข้างหลวงพ่อพัด ราคาเช่าหาวันที่พระออกแพงมากนะครับ เหรียญหันข้างเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ที่ทุกเกจิอาจารย์ต้องมีนะ อย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะก็มีนะครับ เจ้าคุณนรรัตน์นะฮะ วัดเทพศิรินทราก็มีนะฮะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงก็มีนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอย่างเงี้ยนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนอย่างเงี้ย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมอย่างเงี้ยฮะ แต่ที่เป็นราชาของเหรียญหันข้าง และเอาราคาแพงที่สุดและได้รับความนิยมที่สุดคือ เหรียญหันข้างรุ่นแรก ปี 2507 พระอาจารย์ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร นี่นะ คือราชาของเหรียญหันข้างนะฮะ ราคาเช่าหาปัจจุบันน่าจะร่วม 3 ถึง 4 ล้านบาทนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นทองปาฏิหาริย์ลูกค้า เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับ และเป็นเหรียญหันข้างนะ เขาแกะบล็อกได้สวยคมมากๆนะครับ แล้วก็รายการลุ้นต่างๆเนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ และวันนี้ผมจะเปิดแบ่งปันในราคาที่ทุกท่านต้องช็อกกันอีกแล้วนะครับ ลูกค้าฟังผมให้ดีครับนะ ผมจะเปิดแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญหันข้างห่วงเชื่อมรุ่นแรกนะครับ รุ่นทองปาฏิหาริย์นี่นะครับ การันตีเนื้อเงินในลัง 2 เหรียญนะครับ ได้ลุ้นเนื้อทองคำฝังเพชรด้วยนะครับ ใครได้เนื้อทองคำฝังเพชรไป ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ผมจะเปิดแบ่งปันนะครับ ในราคาลุ้นละ 350 บาท โอ้โห คุ้มมากๆครับนะ เหรียญหันข้างหลวงพ่อพัดห่วงเชื่อมเนี่ย เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อพัดเนี่ยขั้นต่ำคือลุ้นละ600 ถึง 700นะครับ รุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดแบ่งปันในกลุ่มอยู่ที่ลุ้นละ 400 ถึง 500 บาทแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะให้ลูกค้าผมในราคาพิเศษนะครับ รับไปที่ลุ้นละ 350 บาทนะครับ ใครรับ 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาทนะฮะ ใครรับ 2 ลุ้นก็มีค่าส่ง 50 บาท แต่ถ้าท่านไหนรับ 3 ลุ้นขึ้นไปนะ 3 ลุ้น 1,000 บาท พร้อมโอนเงินจัดส่งฟรี แต่ถ้าท่านไหนไม่สะดวกโอนเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับ เก็บเงินปลายทางมีค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับ รับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรูปลักษณ์ของเหรียญสักหน่อยครับ นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญกันสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หลวงพ่อทองพิมพ์ครึ่งองค์หันข้างห่วงเชื่อมนะครับ ด้านล่างก็จะมีโบนะครับ ดูสีหน้าแววตาของหลวงพ่อนะครับ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเหรียญมีชีวิตนะลูกค้านี่แกะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้ดูนะครับ เขาแกะหน้าเหมือนมาก โดยเฉพาะตรงหางคิ้วซ้ายซึ่งเป็นรอยแผลเป็นหลวงพ่อนี่แกะได้ลึกมากๆครับนะ ซึ่งเหมาะใครที่ส่องชอบส่องนี่ผมว่าถูกใจเลยนะ สวยมากๆนะลูกค้านะครับ โอ้โห แบบด้านหลังก็เป็นหลังยันต์นะลูกค้านะครับ นี่นะ ก็จะเป็นหลังยันต์อย่างนี้นะครับนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะลูกค้า เนี่ยลูกค้าผมอยากจะซูมให้ดูเนี่ยลูกค้า ดูงานลงยาเขาซะก่อนนะลูกค้านี่ เห็นไหม ดูหน้าหลวงพ่อแล้วดูงานลงยาแบบพรีเมียมสุดๆนะ ต้องใช้คำว่าเป็นงานพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบรายการกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ รุ่นนี้นะครับเขาการันตีนะ เนื้อเงินในลัง 2 เหรียญนะครับ แล้วท่านก็จะได้ลุ้นนะครับ เนื้อเงิน เนื้อทองคำฝังเพชรด้วยนะครับ โดยรายการที่ 50 นะ ซึ่งเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟห่วงเงินนะ เหรียญนี้นะครับ ใช้ลุ้นเนื้อทองคำฝังเพชรนะครับ โดยหมายเลขพระนะครับ ต้องตรงกับเลขท้าย 3 ตัวนะครับ รางวัลที่ 1 นะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือลอตเตอรี่นะฮะ งวดประจำวันที่ 1 เมษายนนะครับ เช่น เลขพระของท่าน เช่น 345 นะ แล้วถ้าเลขท้ายลอตเตอรี่ออก 345 ท่านก็มาแลกเอาเนื้อทองคำฝังเพชรนะครับ เดี๋ยวดูใบรายการนะครับ รายการที่ 1 นะ ก็จะเป็นเนื้อทองคำฝังเพชรนะ ซึ่งใครเปิดได้รายการที่ 50 ก็ รอลุ้นเลขท้ายลอตเตอรี่นะครับ รายการที่ 2 ก็จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะ 3 เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน 4 เนื้อเงินลงยาเหลือง 5 เนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ 6 นะฮะ เนื้อเหล็กน้ำพี้ลงยาห่วงเงิน เอ้ย ขออภัยนะ 6 นะฮะ เนื้อเหล็กน้ำพี้ห่วงเงินนะครับ 7 นะฮะ เนื้อ 3K องค์เงินพ่นทรายขูดเงา 8 3K องค์ทองพ่นทรายขูดเงา 9 3K องค์นาคพ่นทรายขูดเงา 10 2K ลงยาแดง 11 2K ลงยาน้ำเงิน 12 2K ลงยาเหลือง 13 2K ลงยาเขียว 14 เนื้อชุบเงินโบราณ 15 เนื้อชุบทองโบราณ 16 เนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติ 17 เนื้ออัลปาก้าซาติน 18 เนื้ออัลปาก้าลงยาแดง 19 เนื้ออัลปาก้าลงยาน้ำเงิน 20 เนื้ออัลปาก้าลงยาเหลือง 21 เนื้ออัลปาก้าลงยาเขียว 22 เนื้อสัตตโลหะพรายเงินโบแดง 23 เนื้อสัตตโลหะพรายเงินโบน้ำเงิน 24 เนื้อสัตตโลหะพรายเงินโบเหลือง 25 เนื้อสัตตโลหะพรายเงินโบเขียว 26 เนื้อชนวนฝังพลอยสีประจำวันเกิด 7 สี สร้างสีละ 111 องค์นะครับ 27 นะฮะ เนื้อทองทิพย์หน้ากากสองกษัตริย์นะฮะ 28 ทองทิพย์ลงยาธงชาติ 29 ทองทิพย์ซาติน 30 ทองทิพย์ลงยาแดง 31 ทองทิพย์ลงยาน้ำเงิน 32 ทองทิพย์ลงยาเหลือง 33 ทองทิพย์ลงยาเขียว 34 ทองแดงรมดำนะฮะ หน้ากากสามกษัตริย์ 35 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบเงิน 36 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบทองนะฮะ 37 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบเงินลงยาแดง 38 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบเงินลงยาน้ำเงิน 39 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบเงินลงยาเหลือง 40 ทองแดงรมดำหน้ากากชุบเงินลงยาเขียว 41 ทองแดงรมดำห่วงเงิน 42 ทองแดงหน้ากากชุบเงินลงยา 43 ทองแดงลงยาธงชาติ 44 ทองแดงซาติน 45 ทองแดงผิวไฟลงยาสีแดง 46 ทองแดงผิวไฟลงยาน้ำเงิน 47 ทองแดงผิวไฟลงยาเหลือง 48 ทองแดงผิวไฟลงยาเขียว 49 ทองแดงผิวไฟลงยาสีขาว และรายการสุดท้ายนะฮะ เป็นรายการพิเศษนะฮะ ซึ่งเป็นรายการที่ 50 นะครับ คือเนื้อทองแดงผิวไฟห่วงเงินนะ เป็นเหรียญที่ใช้ลุ้นรับเนื้อทองคำฝังเพชรนะ ใครได้ไปผมก็ดีใจนะกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะ ที่มีโอกาสที่จะได้เนื้อทองคำฝังเพชร ตอนนี้ราคาทองคำก็ค่อนข้างสูงนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ พาไปชมนะครับ เหรียญนะฮะผมแจ้งเรียงเอ่ยนะผมแจ้งวันปลุกเสกก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับวันปลุกเสกนะก็คือวันอังคารนะครับที่19 เมษายนอีกประมาณ4วันนะฮะจะมีพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ที่วัดบ้านไร่นะกับเหรียญหันข้างห่วงเชื่อมรุ่นแรกรุ่นทองปาฏิหาริย์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะเหรียญสวยๆทั้งหมดกันครับ
ขออาราธนาบารมีหลวงพ่อทองช่วยปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานไทยด้วยนะครับ เพิ่มทรัพย์อยากมีเงินนับ เราต้องไปกราบหลวงพ่อทอง อยากชวนพ่อแม่พี่น้อง ไปกราบหลวงพ่อทองที่วัดบ้านไร่วัดหลวงพ่อคูณ บารมีคำจุนเกื้อกูลพี่น้องไทย หลวงพ่อทองศิษย์เอกหลวงพ่อคูณท่านบวชเรียนเขียนอ่านชัดเจน ตั้งใจศึกษาจนครบหลักเกณฑ์จนหลวงพ่อคูณท่านไว้วางใจ หลวงพ่อคูณนั่งยอง หลวงพ่อทองนั่งจานสมคำเล่าลือกันทุกทุกย่านอีกหนึ่งตำนานของวัดบ้านไร่ ไม่ยึดติดกับทรัพย์สินเงินทองที่พ่อแม่พี่น้องมารวมทำบุญ หลวงพ่อทองบริจาคเป็นทุนสนับสนุนการศึกษานักเรียน